สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนการใช้คำสั่ง Linux ที่จำเป็นต้องรู้นะคะ ก่อนอื่นเราก็เปิดโปรแกรมขึ้นมานะคะ แล้วเราจะ login username เป็น root ค่ะ แล้วก็ใส่ password ที่เราตั้งไว้นะคะ ค่ะ เราจะทำการเปิด Terminal ขึ้นมานะคะทำได้ 2 วิธีคือการคลิกขวาแล้วก็ Open in Terminal หรืออีกวิธีหนึ่งจะคลิกที่ Application แล้วก็เลือก Terminal ค่ะ แล้วคำสั่งแรกนะคะที่เราจะทำคือเราจะเรียกดูโฟลเดอร์ไฟล์ต่างๆนะคะ จะใช้คำสั่งว่า ls enter ค่ะ มันก็จะขึ้นชื่อโฟลเดอร์ต่างๆขึ้นมา แล้วก็ไฟล์ที่มีอยู่ข้างในนะคะ แล้วคำสั่งต่อมาจะเป็น ls วรรค slash คำสั่งนี้คือจะใช้เรียกดูพารามิเตอร์ต่างๆ ที่มักใช้บ่อยๆ ค่ะ แล้วก็กด enter ไปนะคะ มันก็จะขึ้นชื่อไฟล์ขึ้นมา ส่วนเราอยากจะดูรายละเอียดโฟลเดอร์นะคะ เราก็ใช้คำสั่งว่า ls วรรคลบ l enter ค่ะ มันก็จะขึ้นรายละเอียดขึ้นมาให้เรานะคะ พอเราอยากจะดูไฟล์ที่ถูกซ่อนไว้ เราจะใช้คำสั่งว่า ls วรรคลบ la นะคะ แล้วก็กด enter มันก็จะขึ้นชื่อไฟล์ที่ถูกซ่อนไว้ขึ้นมาค่ะ ค่ะ ถ้าเราอยากจะเคลียร์หน้าจอนี้นะคะ เราจะใช้คำสั่งเคลียร์ค่ะ clear นะคะ แล้วก็ enter มันก็จะเคลียร์หน้าจอขึ้นมาให้เรา ค่ะ คำสั่งที่จะใช้เข้าไปในโฟลเดอร์นะคะ เราจะใช้คำสั่ง cd วรรค slash aa นะคะ กด enter เราก็จะเข้ามาใน A โฟลเดอร์ชื่อ aa แล้วนะคะ แล้วถ้าเราอยากจะสร้างโฟลเดอร์ในโฟลเดอร์ aa นี้ เราจะใช้คำสั่ง mkdir นะคะ แล้วก็ตามด้วยชื่อที่เราแล้วแต่เราจะตั้งเลยค่ะ แล้วกด enter แล้วก็ลอง ls ดูนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะมีไฟล์ที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อกี้ แล้วถ้าเราอยากจะออกจากโฟลเดอร์ aa นี้นะคะ ถ้าเราอยากจะออกถอยออกทีละขั้น เราจะใช้คำสั่งว่า cd ค่ะ cd วรรคจุดจุด แล้วก็กด enter ค่ะ แล้วลองเข้าไปในไฟล์ aaa ใหม่นะคะ แล้วถ้าเราอยากจะถอยออกมา directory นอกสุดในขั้นตอนเดียวเลย เราจะใช้คำสั่ง cd แล้วก็ enter ค่ะ ค่ะ ถ้าเราอยากจะพิมพ์ เราจะอยากจะเข้าไปในโฟลเดอร์ที่มันมีชื่อยาวๆนะคะ แต่เรากลัวว่าเราจะสะกดผิดหรือว่าพิมพ์ผิดอย่างนี้นะคะ เราจะใช้ Auto Complete ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราเช็คก่อนว่ามีโฟลเดอร์อะไรบ้าง สมมุติถ้าเราอยากจะเข้าไปในโฟลเดอร์นี้นะคะ เราก็พิมพ์ cd วรรค slash se แล้วก็กดแท็บนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะขึ้นชื่อไฟล์นี้มาให้เราอัตโนมัติเลยนะคะ กด enter เราก็จะเข้ามาในไฟล์นี้แล้ว ในโฟลเดอร์นี้แล้วค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นคำสั่งลบไฟล์นะคะ จะมีคำสั่งว่า rm เดี๋ยวขั้นตอนแรกเรา ค่ะ คำสั่งต่อไปเป็นคำสั่งการลบไฟล์นะคะ จะมีคำสั่งว่า rm ขั้นแรกเราเข้าไปในโฟลเดอร์ก่อนนะคะ ว่ามันมีไฟล์อะไรอยู่ข้างในโฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้เลย cd วรรค a a วรรค slash a a นะคะ enter ก็จะเข้ามาในโฟลเดอร์ aa ก็ ls ดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง นี่ค่ะ ข้างในมีไฟล์ที่ชื่อว่า nnn.text นะคะ ถ้าเราอยากจะลบไฟล์นี้ออก เราจะต้องใช้คำสั่ง rm ค่ะ rm ก็ตามด้วยชื่อไฟล์นี้ค่ะ มันจะถามว่าคุณจะลบไฟล์นี้จริงหรือ แล้วก็ตอบ yes แล้วก็นี่ค่ะ แล้วก็ ls ดู มันก็จะหายไปแล้ว แล้วถ้าเราอยากจะลบ directory ที่เราสร้างไว้นี่ค่ะ โฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้ใน AA เราจะใช้คำสั่งว่า rmdir นะคะ ค่ะ แล้วก็ตามชื่อต่อด้วยชื่อไฟล์ที่เราต้องการลบเลยค่ะ จะลบไฟล์ ggg ออกนะคะ กด enter กด ls ดูค่ะ นี่ค่ะ ไฟล์ ggg ก็จะหายไป แต่ถ้าเราไปข้างนอกสุดนะคะ แล้วเราอยากจะลบไฟล์ directory AA ออก จะทำได้ไหม แล้วก็ลองดูค่ะ M rm dir นะคะ AA มันจะลบไม่ได้นะคะ เนื่องจากว่าข้างใน directory นี้มันจะมีนี่ไฟล์ 2 ตัวอยู่ข้างใน มันจึงลบไม่ได้ ลบในข้างนอกสุดไม่ได้นะคะ ค่ะ เรามาคำสั่งต่อไป เราอยากจะสร้างไฟล์นะคะ เราจะใช้คำสั่งว่า touch ค่ะ T O U C H ค่ะ แล้วก็ตามด้วยชื่อไฟล์นะคะ แล้วก็ .text นะคะ แล้วก็ enter ก็ ls ดู นี่ค่ะ มันก็จะขึ้นชื่อไฟล์ขึ้นมาให้เรา ชื่อไฟล์ที่เราสร้างเมื่อกี้นะคะ ค่ะ ถ้าเราอยากจะสร้างข้อความที่อยู่ภายในไฟล์นะคะ เราจะใช้คำสั่ง echo ค่ะ ขั้นแรกเราตรวจสอบก่อนว่าใน directory AA นี้มันมีไฟล์อะไรอยู่นะคะ ls เราจะสร้างข้อความเข้ามาในไฟล์นี้ค่ะ คำสั่งว่า echo ค่ะ echo นะคะ Echo ตามด้วยข้อความเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยชื่อไฟล์ค่ะ กด Enter ค่ะ แล้วเราอยากจะดูข้อความนี้ในไฟล์นี้นะคะ แล้วก็ใช้คำสั่ง cat ค่ะ cat แล้วก็ตามด้วยชื่อไฟล์เลยค่ะ นี่ค่ะ มันจะขึ้นข้อความที่เราเพิ่มเข้าไปเมื่อกี้นะคะ จะเพิ่มข้อความขึ้นมา จะขึ้นข้อความขึ้นมา ค่ะ ต่อไปเราจะลองเข้าสู่ directory ลึกๆด้วย path การอ้าง path ยาวๆนะคะ ก็ cd นะคะ วรรค slash talk แล้วก็กดแท็บก็ได้ค่ะ มันจะ auto complete ให้เรา แล้วก็ ays net net กด enter ค่ะ นี่ค่ะ มันจะเข้ามา <coughs> ในนี้แล้วนะคะ เราก็ลอง pwd ดูว่าเราอยู่ไหน มันก็จะขึ้นมาว่าเราอยู่ในนี่ค่ะ แล้วเราก็จะถอยกลับทีละก้าวก็ cd เว้นวรรคจุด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 นะคะ enter มันก็จะถอยออกมา แต่ถ้าเราอยากจะถอยทีเดียวเลยก็ cd ค่ะ ค่ะ เราจะสร้างข้อความทับข้อความเดิมที่เราสร้างไว้นะคะ จะมีคำสั่งว่า echo เหมือนเดิมค่ะ echo แล้วก็ตามด้วยชื่อ ที่เราจะสร้างทับนะคะ ลูกศรตัวหนึ่ง แล้วก็ชื่อไฟล์ txt enter ค่ะ ก็ลอง cat ดูนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะทับสร้างทับขึ้นมานะคะ แล้วถ้าเราอยากจะสร้างข้อความที่ต่อท้ายคำนี้เราก็ echo เหมือนเดิมนะคะ แต่ถ้าเราไม่อยากจะพิมพ์บ่อยขี้เกียจพิมพ์นะคะ เราก็กดลูกศรขึ้นหาคำสั่งเดิมๆ ก็มาแก้ค่ะ เบอร์ นะคะ แล้วก็ เพิ่มลูกศรไปอีกหนึ่งตัว กด enter ค่ะ แล้วก็ลอง cat ดู นี่ค่ะ ก็จะมาละ hello world ต่อไปเป็นคำสั่ง nano นะคะ มันก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมาให้เราก็ สร้างอะไรไปก็ได้ค่ะ สร้างชื่อสร้างอะไรไปก็ได้ แล้วก็กด Ctrl O ค่ะ Ctrl แล้วก็ตัว O จะเป็นการเซฟแล้ว เราก็ตั้งชื่อไฟล์ค่ะ เป็น nan text ด้วยนะคะ ก็กด enter แล้วก็ Ctrl X ค่ะ เราก็สามารถดูได้ค่ะ ก็ ls มันก็จะขึ้น มาค่ะ นี่ค่ะ ที่เราสร้างเมื่อกี้ เราก็ จะสามารถดูข้อความในนี้ได้ก็ cat นะคะ แล้วก็ตามด้วยชื่อ ไฟล์ นี่ค่ะ มันก็จะขึ้น ชื่อที่เราสร้างเมื่อกี้นะคะ ขึ้นมา แล้วเราจะมาลองแก้ไข ข้อความในนี้ดูนะคะ ก็ใช้คำสั่ง nano แล้วก็ตามด้วยชื่อไฟล์ ค่ะ enter นะคะ แล้วก็จะ เพิ่ม อะไรเข้าไปก็ได้ หรือจะแก้ไข ไฟล์นะคะ ก็ลบ แล้วก็ Ctrl O เหมือนเดิม Enter ไปก็ Ctrl X ค่ะ แล้วก็ cat ดูนะคะ Enter นี่ค่ะ ก็จะขึ้นชื่อไฟล์ที่เราแก้ไขมาเมื่อกี้นะคะ ค่ะ เราจะสร้างไฟล์ใหม่ ที่ยังไม่มีนะคะเดี๋ยวเคลียร์หน้าจอก่อนนะคะ เคลียร์หน้าจอก่อน ก็ nano นะคะ แล้วก็ตามด้วยชื่อไฟล์ที่เราจะตั้ง ขึ้นใหม่ enter ค่ะ แล้วก็ใส่ อะไรก็ได้ค่ะ แล้วก็ Ctrl O ก็กด Enter ค่ะ Ctrl X ไป แล้วก็ cat ดูนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะขึ้นข้อความขึ้นมาให้เรา ต่อไปถ้าเราอยากจะคัดลอกไฟล์ คัดลอกไฟล์ในไฟล์ที่เราสร้างไว้แล้วไปอีกยังไฟล์หนึ่งก็จะมีคำสั่งว่า cp ค่ะ ก็ตามด้วยชื่อไฟล์นะคะ แล้วก็ชื่อไฟล์ที่เราต้องการย้ายไปค่ะ Enter ค่ะ จะถามว่าต้องการย้ายไหม แล้วก็ Enter ไป แล้วก็ลอง cat ดูนะคะ chai.text txt ก็ Enter ไป มันก็จะข้อความก็จะถูกย้ายมาแล้วค่ะ แล้วเราจะเปลี่ยนชื่อไฟล์นะคะ จะมีคำสั่งว่า mv ค่ะ mv นะ ตามด้วยชื่อไฟล์นะคะ ชื่อไฟล์เดิม แล้วก็ตามด้วยชื่อใหม่ที่เราจะเปลี่ยนนะคะ เป็น mnm.txt ค่ะ แล้วก็ ls ดู นี่ค่ะ มันจะเปลี่ยนชื่อเป็น mnm นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะทำการย้ายไฟล์นะคะ ด้วยคำสั่ง mv เราก็เข้าไปดูใน directory ที่เราสร้างไว้ก่อนนะคะ ls ดู เราจะย้ายนี่นะคะ ไฟล์นี้ไปที่ directory ใหม่ ก็จะใช้คำสั่ง mv /aa แล้วก็ชื่อไฟล์ แล้วก็ slash ไฟล์ directory ที่เราจะย้ายไปนะคะ แล้วก็ slash enter ค่ะ แล้วก็จะเข้าไปในนี่นะคะ แล้วก็ ls ดู นี่ค่ะ มันก็จะถูกย้ายมาแล้วนะคะ ย้ายมาที่ directory ต่อไปเราจะทำการ add user เข้าไปนะคะ จะใช้คำสั่ง user add user add นะคะ user add แล้วก็ตามด้วยชื่อ user ที่เราจะตั้ง enter ค่ะ แล้วก็ p pass wd man กด enter ค่ะ ก็จะให้ใส่รหัสนะคะ ค่ะ เราจะตรวจสอบ user ที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นะคะ ก็ cat etc แล้วก็ pass wd นะคะ นี่ค่ะ ชื่อที่เราตั้งไว้เมื่อกี้ ค่ะ ต่อมาเราจะ log out ออกจาก user นี้นะคะ แล้วเราจะ ล็อกอินเข้าใหม่ใน user ที่เราสร้าง นี่ค่ะ ก็ใส่ password นะคะ แล้วนี่ค่ะ มันก็จะขึ้นนี่ขึ้นมา แล้วถ้าเราอยากจะลบ user นี้ จะทำยังไง เราจะมีคำสั่งว่า user del นะคะ แล้วก็ชื่อ user ตอนนี้เราจะลบไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราอยู่ใน user นี้ เราก็ต้องไปเป็น login ใช้คำสั่ง id ให้เรา login เป็น root ก่อนนะคะ ใส่ password ไป แล้วเราก็จะทำการลบ user ที่เราสร้างขึ้นมานะคะ ก็ลอง cat ดู ค่ะเดี๋ยวเรา logout ใหม่ แล้วก็ลองเข้าเป็น root แล้วก็มาลบ user ออกนะคะ ค่ะ ก็ใส่คำสั่ง user del นี่นะคะ จะลบได้แล้ว แล้วก็ cat ดู นี่ค่ะ user เมื่อกี้ก็จะหายไปแล้วค่ะ แล้วเราก็จะทำการปิดโปรแกรมนะคะ ให้ถูกวิธี power off ค่ะ กด enter ไป โปรแกรมก็จะปิด ก็ขอจบการสอนคำสั่ง Linux ที่จำเป็นต้องรู้ไว้เพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ